การวาดแขนลงแบบ เหมือนไม่มีกระดูกเห็นไหมครับนี่ครับแอนท้องช้างเล็กน้อยเห็นไหมแอนท้องช้างเล็กน้อย แล้วก็วาดลงมาถึงข้างล่างเลย เป็นที่มาของพิมพ์เข่าตรงมือตกเข่านะครับมือตกเข่า นี่ครับ ซอกด้านในลึกมาก นี่ครับซอกด้านในลึกมาก ตรงพื้นซอกจะมีลักษณะของเสี้ยนนี่ครับรอยเสี้ยนเห็นไหมครับรอยเสี้ยน รอยเสี้ยนไม้ซึ่งเป็นต้นแบบของ แม่พิมพ์ ต้นแบบของแม่พิมพ์ นี่ครับรอยเสี้ยน ทำมือนิ่งๆให้พี่น้องได้เห็น นี่ครับ รอยเสี้ยน ลักษณะของแขนซ้ายไหล่ซ้ายลู่ลง เนี่ยลู่ลงอย่างชัดเจนเลยมองมุมนี้ก็ลู่ลงเห็นไหมครับ ซอกแขนซ้ายค่อนข้างตื้นเมื่อเทียบกับพิมพ์เข่าโค้ง แขนทิ้งดิ่งลงมาแล้วก็ มีเส้นเชื่อมใต้ข้อศอก นะพลิ้วสวยนะครับเส้นเชื่อมใต้ข้อศอกเห็นไหมครับ ลงมาที่เส้นเข่าตรงนี้ นี่ครับ กอดตวัดรัดลำตัวเป็นเบ็ดตกกุ้งเห็นไหมครับ ลักษณะของแขนเดี๋ยวขอซูมอีกหน่อย นี่ลักษณะของแขนอ่าซูมนี้โอ้ชัดมากเลยไม่ลงกล้องก็ชัดเห็นไหมครับเนี่ย ตรงเนี้ยตื้นเห็นไหมครับ รอยนี้ตื้น นี่รอยนี้ตื้น ร่องเนี้ยตื้น ถ้าเป็นพิมพ์เข่าโค้งตัวนี้จะคมชัดลึกมากเลยครับแล้วก็ตวัดโค้งเห็นไหมครับ โค้งนี่ไม่ได้โค้งเป็นวงพระจันทร์แต่โค้งเป็นลักษณะหักหัก โค้งมังนี้หัก นะฮะโค้งมาถึงนี้มีการหักเล็กน้อยแล้วก็โค้งมานี้นี่ครับเป็นลักษณะโค้งนี้นะครับ นี่ฮะ แล้วตรงเนี้ยตรงปลายเนี่ยเป็นลักษณะ